สิให้ตายเกิดใหม่ซั่นบ่ มันจั่งสิได้ใจเจ้า โอ้ คนที่ดีคือสิบ่แม่นอ้ายดอก เห็นแต่น้อง มองแต่เขา บ่เคยมองอ้ายเลย สิให้เฮ็ดดีปานใดเฮ็ดนำปานใด น้องก็บ่เคยแล้วเห็นค่า สิให้เฮ็ดดีปานใดเฮ็ดนำปานใด น้องก็บ่เคยแล้วเห็นค่า โอ้ สิให้ตายเกิดใหม่ซั่นบ่ มันจั่งสิได้ใจเจ้า สิให้อ้ายตายเกิดใหม่ซั่นบ่ มันจั่งสิได้ใจเจ้า โอ้ คนที่ดีคือสิบ่แม่นอ้ายดอก มันคือสิมีแต่เขา อ้ายคือมันงึดแท้น้อ สิให้เฮ็ดดีปานใดเฮ็ดนำปานใด น้องก็บ่เคยแล้วเห็นค่า สิให้เฮ็ดดีปานใดเฮ็ดนำปานใด น้องก็บ่เคยแล้วเห็นค่า โอ้ สิให้ตายเกิดใหม่ซั่นบ่ มันจังสิได้ใจเจ้า สิให้อ้ายตายเกิดใหม่ซั่นบ่ มันจังสิได้ใจ เจ้า สิให้อ้ายตายเกิดใหม่ซั่นบ่ มันจังสิได้ใจ เจ้า สิให้อ้ายตายเกิดใหม่ซั่นบ่ มันคือสิมีแต่ เขา อ้ายคือมาเงิดแทนอ้อ เฮ็ดดีปานใดก็บ่ได้ใจเจ้านะครับนะเขียนเองแต่งเองโดยผมนายนิรันดร์นะครับนะก็มาลองเล่น แบบอะคูสติกเบิ่งนะครับนะ ลองเล่นหลายๆเวอร์ชันนะครับนะเบิ่งซื่อนะครับนะก็อย่าลืมฝากกดติดตามทางช่อง YouTube ซายคาเรคคอร์ดนะครับนะวงเล็บช่อง 2 กับช่อง YouTube ซายคาเรคคอร์ดนะครับนะทั้ง2ช่องนะครับนะ ก็อย่าลืมนะครับนะ หรือทางเพจ Facebook ก็ <coughs> ซายคาเรคคอร์ดนะครับทาง Facebook อะนิรันดร์ ปัชชาลีนะครับผมจะลงคลิปเพลงหรือ cover เพลงหรือคลิปต่างๆนานานี่ ทางช่อง YouTube ซายคาเรคคอร์ดวงเล็บช่อง 2นะครับนะ ส่วนช่อง YouTube ซายคาเรคคอร์ดซื่อๆนี่คือผมจะลงเกี่ยวกับงานจ้าง ต่างๆนานาที่เขาจ้างไปถ่ายนั่นถ่ายนี่นะครับนะต้องเข้าใจนะครับนะผมบ่ได้ทำขายเพลงนะครับ หรือสิติดต่อมาหาผมโดยตรงเลยครับ EIDNU 34หรืออีกไลน์ EIDNU 33นะครับนะเบอร์โทรกับ0611629743นะครับนะ หรืออีกเบอร์หนึ่งนะครับเพิ่มมาอีกเบอร์หนึ่ง0835120495นะครับ สองเบอร์นี้สองไลน์นี้เท่านั้นนะครับนะเป็นอย่างอื่นบ่รู้จักนำนะครับนะ ซายคาเรคคอร์ดก็อย่าลืมฝากติดตามผมนำนะครับนะนิรันดร์ ปัชชาลีนะครับนะ ผมบอกเลย ผมจะสร้างสรรค์ในการดีดกีตาร์ มาให้ดูบ่อยๆนะครับนะไปละ